สวัสดีจ้า เจลอตเตอรี่เฮ็ดอีหยังน้อมื้อนี้
เฮ็ดคือซุปบะเขียค่ะ
คือหันหลังให้แท้น้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ปลาดปลาทู
ย่าง
ย่างปลาทูนะคะ
ค่ะ
ปลาดมื้อนี้จะเฮ็ดหยังเกาะ
ซุปบะเขีย
ซุปมะเขือค่ะท่านผู้ชม
เขีย
มื้อนี้เมนูอาหารซุปมะเขือกับหยังเจ
ค่ะ
เอ้าเจ
ฮะ
มื้อนี้เป็นหยังคือได้ใส่แว่นตา
เอาอันเล่นเฮ็ดโทรศัพท์ไรเสียบตาแม่แม่หมู
โอ
เอาก็เห็นวะโอ้
้ อะมันค้างอยู่เทิงหัวเนาะคือสวยแท้มื้อนี้ใส่แว่นตา
ใส่แว่นตา
เนาะ
อันจ้องโทรศัพท์ไรแสบตาแม่หมู
พุ่นน่ะค่ะผู้ชม ปลาทูนะคะ
แต่ว่าสิเฮ็ดไก่อยู่ดอก
ไก่ ไก่หยังย่างไก่บ่
ไก่ย่างไก่อยู่แต่ว่าถ้าละมัก
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเจสิไปเฮ็ดข้าวเดียวบ่ยากเพราะว่าไฟเขามีแล้วบ่ได้ดังดอก
ท่านผู้ชม จ้ะมาดูพุ่นป้าดเป็นตาแซ่บเนาะปิ้งปลาทูไหม
อันนี้อันนี้ซุปลาทูบ้านๆหอมหอมเด้แม่หมู
ปิ้งปลาทูบ่ต้องใส่ใส่บะเขือบ่หรือว่าใส่บะเขือนำใส่ซุปบะเขือนำ
สิซุปบะเขือ
ซุปบะเขือใส่ปลาทู
สิใส่ตัวเดียวพอแล้วมันก็นัวแล้ว
อ๋อ
อันนี้เจ๊ก็สิย่างไก่
ค่ะ ย่างไก่นำ
จ้ะแต่ว่าท่านละมัก
เอาคุณผู้ชม
มีเมนู
พุ่นน่ะบ่าวเฒ่ากำลังเว้ามาแล้วพุ่น <laughs>
มาเบิ่งเมนูน้ำกัน
ตาแซ่บตาแซ่บเนาะ
ครับเย็นนี้มีเมนูอะไรนะครับผม
กลับบ้านเร็ว
วันนี้เจลอตเตอรี่กลับบ้านมาเร็ว
ว่างว่างว่างเบ้าเท่าปกติบ่ทันละว่างดอก
เฮ็ดหยังล่ะเจคืออยู่หน้าเตาคือคนอุ้มอุ้ม
ลอตเตอรี่ยังบ่มาแม่นบ่เจ๊
ยังค่ะมื้ออื่น
โอ้มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นฮอดฮอด
พรุ่ง
ค่ะ
ตอนเที่ยง
นี้
ตอนเที่ยง
วันที่หกนะครับผม
ใช่ค่ะ
ได้เมนูอย่างเจวันนี้
สิซุปบะเขือแม่เบ้าเฒ่าแล้วแต่ว่าสิย่างไก่อยู่ดอกเดี๋ยวให้แล้วจากนี้ก่อนสิย่างให้เบิ่งดอก
อันนี้ ย่างปิ้งปลาทูพี่น้อง
ปลาทู
บ่ต้องย่างหรอกเจง่ายๆครับผม
ขาหมู
ต้มขาหมูพี่น้องบ่าวเทา
แล้วล่ะล่ะ
บ่าวเทาเลยว่าบ่าวเทาใกล้ไปรับยาไปหาหมอพี่น้องไปตรวจน้ำตาล
แม่น บ่เป็นหยังเดี๋ยวเจ้เฮ็ดแป๊บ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 
บ่าวเทาก็เลยว่ามั่นมั่นจะมั่นจะบอกจะงดมั่นแน่นะครับเพราะว่าวันศุกร์นี้วันศุกร์นี้จะไปตรวจน้ำตาลในเลือดนะพี่
อ่า
พบแพทย์บ่
น้อง นะครับผมก็เลย
บ่แพ้
ก็เลยบอกอ่าเจคนนั้นมีต้มขาหมูท่าน
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเจ้เฮ็ดข้าวเดียว
บ่าวเฒ่าก็เลยว่า บ่บ่เป็นหยังเจนี่ท่านผู้ชมซุปบะเขือกินง่ายๆกับผักท่านผู้ชมนี่กับผักบ่าวเฒ่าก็
ผักเจ้ถ้าได้ตัดใส่ใส่อันนั้น
แวะตลาด กันนี่ครับมีผัก
เผาหอมเผากระเทียมแล้ว
นี่กินกับผักชีนะครับ
ค่ะ
อันนี้กะ
ผักกาดขาว
ผักผักกาดดอก
ลวกบ่ บ่เท่าสิลวกบ่
ผักกาดดอกบ่
ผักกาดดอกนั่นล่ะ
ผักกาดดอก
ก็ต้อง
อันนี้สิซุป
นี่ครับนี่ครับผักกาดดอกนี่ครับผม
ต้มไว้แล้ว นี่เด้แม่หมู
ผักบ้านเฮานี่ผักสดๆเห็นไหมครับผม
แล้ว
นี่
อืม
ปลาทู
บ่าวเฒ่าเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
ผักปลอดสารพิษบ่
อ่า นี่แหละครับกินง่ายๆวันนี้นี่ครับคั่ว
ว่าบ้าน
คั่วบ้านนอกเข้าคั่วบ้านๆอย่างสี่แหละครับท่านผู้ชมอ่ายำแรงก็จะพอกันได้อพี่น้องเด้อนะครับผม
มื้อนี้บ่ได้ไต่ไฟเนาะ
อ่ามื้อนี้
ก็เป็นที่สังเกตอยู่ว่ามื้อนี้เป็นหยังคือบ่มืดคือได้มาก่อน
หกโมงกว่าแล้วดิ
มื้อนี้ว่าง
อ่าเอานะครับคือได้ยินว่าแม่หมูเพิ่นฝันท่านผู้ชม
เห็นฝนครึ้ม
ค่ะ
เออจะพา เอฟ ซี มาฟังนะครับงวดที่แล้วบ่ฝัน
เมื่อวันนี้เพิ่
ฝัน
งวดนี้เห็นว่า
นฝัน
อยู่
ไอ้ไปเฮ็ดงานว่าฝันดีว่าสั่น
โอ้
ค่ะ
อ่าฝันดีเดี๋ยวมื้อแลงจะเล่าสู่ฟังเด้อว่าสั่น
โอ้ตีแม่หมูเจ้าก็ไป
อืม
จ้ะ
อันมันจะเป็นอันอะ
ฝันดีฝันได้เป็นโตว่าสั่น
อืม
ก็ฝันก็จักจะแม่นบ่แม่นดอกค่ะเจลอตเตอรี่
เนาะ
บางหนึ่งหันก็ฝันได้อันเจ็ดสี่หนึ่งแม่นบ่
เอา เจ้
ออกสี่สองก็เสียดายอยู่สุยเทอละแต้ม
เอ ผมก็ลืม นะครับเมื่อวานนี่ที่แม่กูดเพิ่นสั่งอ่าลอตเตอรี่น้ำเจเพิ่นไว้นะครับมี
ว่า
อ่าห้าเก้าเก้าห้า
หาเก้าเก้าห้า
หกเก้าเก้าหก
จ้า
แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสองเก้า
แมน ค่ะ
นะครับเพิ่นว่ามีหกห้าห้าหกน้ำเด้อ นะครับ
เพิ่มอีกชุดหนึ่ง
แมนเพราะว่าชุดเพราะว่าชุดที่เพิ่นลงให้คือหกเก้าห้าเนาะ
กลับ ไปกลับ จ้า
แล้วก็มีอ่าครับผมเพิ่นว่าหก
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณแม่กูดหลายๆที่อุดหนุน
หกหานำนะครับท่านผู้ชม
ที่
ของบ่เท่ากับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เหมือนเดิมเอาอย่างแล้วปะทู่
ย่างแล้วนี่ไม่แต่สีซุปถ้าเบื้องตอนซุปแล้ว
ซุป ซุปใส่น้ำซุปใส่น้ำก็ได้เจเพราะว่า
หึ บ่เจสีซุปใส่ตัวหนึ่ง
ซุปใส่จะ สองสองโตก็ได้
เอา
โอ้ใส่ตัว
หรือ
มันสิบ่นัวโพดบ่มันสิบ่เข้มบ่
มันเจนั่นโพดสองตัว
อ่าก็แล้วแต่ใส่ตัวหนึ่งก็ได้เจ
ค่ะเดี๋ยวเจสิซุปใส่ตัวหนึ่งหลังเลี้ยนั่นก็จิ้ม
นะครับท่านผู้ชม อ่า อืม เอานะครับก็จังมาฟังแม่หมูเพิ่นฝันว่าจังได
โอ้แม่หมูไฟ
มี มีไก่มาพร้อมแต่ว่าบ่ย่างก็
บ่สิย่างให้ข้าวเดียวมันมีไฟบ่ได้ก่อโดนนี่เจมามามาข้าวเดียว
บ่บ่ บ่ย่างก็ได้ท่านผู้ชมนี่ก็หลายแล้ว
เห็นบ่ล่ะอันนั้นเอาไว้ถ้ากินมื้อใหม่
เออ
อันนั้นเข้าตู้เย็นก็ได้
นะครับ
มันเฮ็ดได้ข้าวเดียวเพราะว่าเมนูเฮามันพร้อมอยู่แล้ว
เพราะว่าบ่ อืม
เพราะว่าเจเฮ็ดไว้เบิดแล้วนี่
<laughs> เอามื้อนี้ไฟคือติดไว้แล้วมื้อนี้
ข้าวเดียว จักมันเป็นน้ำใจล่ะใจใจมันสั่งมามันก็เลยอันนี้
ต้ม
ฝันฝันไปละเจ้
ต้มขาหมู
ยังเลยบ่าวเฒ่า
อืม นะครับผู้เพิ่นมักบ่เป็นหยังตกต้มขาหมูแต่ว่าเบาเฒ่าคือว่าเบาเฒ่าจะนั่นก็เลยบ่บ่อยากกินมัน
เพราะว่าตาวินเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเพิ่นสิเสียความรู้สึกเพิ่นน่ะนะ
อ่า เออ
ตาวินเพิ่นลงมือเองมื้อนี้
อืม
<laughs> จ้ะ
แต่ว่าเบาเฒ่าว่ามันมันเบาเฒ่าก็เลยว่าจะงดก่อนครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะไปถึงน้ำตาล
มันแม่นอยู่ ข้าวเจ้าก็มีเจ๊ก็หุงไว้ละ
ว่าเป็นหยังครับกินในนี่ครับผมพวก
ผัก
ผักพวกนี่นะครับท่านผู้ชม เอามาฟังว่าแม่หมูฝันว่าจังไดครับผม ว่าแม่หมูเพิ่นฝันว่าจังได
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
แม่หมูว่า อ่า
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดี
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นนึงว่าบ่าวเฒ่าคือบ่ทายเห็นแม่หมูในว่าซั่น นะครับท่านผู้ชม
หมูก็เป็นตัวอ้วนๆนี่แหละ
แม่หมูเนี่ยเป็นหลานเป็นญาติกับบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นว่าเห็นไปด้วยกันทุกวันเอาไปทำงานนะบ่าวเฒ่าพาหลานไปเฮ็ดงานนำแม่หมูเอ่อแม่หมูเป็นแอด
ค่ะ ไปทุกวัน
ซุมื้อ
มิน ไปทำงานนำกันเนาะพี่น้องเป็นลุงกับหลาน
แม่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่นแบบว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นสิเห็นไปนำกันจังซี่นะ
เออ เอฟ ซี มันสงสัยดีดีอ่าไปทำงานไหมพี่น้องนะครับแม่หมูเพิ่นกะไปนำนะครับผม
ว่าลูกว่าหลาน
เอ่อพาหลานไปไปทำงานด้วย
ไปนำกันค่ะเอาใส่นี่ได้แม่หมูอันใด
นะครับท่านผู้ชมเอา
จ้ะ
มื้อนี้นะครับ
เอาหยังน้อลูก
เพิ่นว่าช่วงกินข้าวห้ามเล่าความฝันนะครับบ่บ่เล่าช่วงกินข้าวพี่น้องนี่ครับช่วงกำลัง
ช่วงเฮ็ด
ช่วงทำกับข้าว
ก็เลย เฮ็ดส่วนกับข้าวเฮ็ดทำกับข้าวแม่นบ่
อ่า จังใดคือว่าฝันดี
กับ ก็ฝันแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ
อ่า อ่า
ก็เว้าสู่ฟัง
อ่า
เผื่อมักบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเอามาเล่าสู่ฟัง
อ่า อืม
เป็นแนวทาง
บ่าวเฒ่าเพิ่นก็เออมาให้ลงให้ เอฟ ซี แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาเห็นว่าฝันดีว่าสั่นท่านผู้ชมนะครับ
เผื่อมักนำ ค่ะแต่ว่างวดบางหนึ่งก็ฝันอยู่ฝันมันก็บ่เข้าดอกท่านผู้ชมบ่ค่อยเข้าดอก
อืม บ่เข้ามันบ่อืม อืม
ได้เจ็ด สี่หนึ่งมันไปออกสี่สองเนาะค่ะสุยเทียละ
อืม
ก็ใกล้ๆอยู่เด้มัน
แต้ม
เอาเพิ่นไป
สุย
ค่ะ
ลอยฝันอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม
ร้อยฟันติแม่น
<laughs> เออมันไปลอยฝัน อืม
บัดนี้ มื้อคืนคืนก่อนนี่ล่ะค่ะ
อ่า
ฝัน ฝันว่าไปพ้อพ่อผู้ที่เพิ่นเคยแบบว่าลึงกันกับแม่หมูนะแต่ก็บ่รู้เป็นหยังแต่
อืม
ชอบฝันเห็นแต่
อ่า
ซุมที่เพิ่นเสียชีวิตนะ
อืม อ่าท่านผู้ชมมาฟังเป็นยังไง
ค่ะเพิ่นเป็นเสี่ยวแม่หมูนี่เสี่ยวของแม่แม่หมูนี่แหละค่ะ
อ่า
เพิ่นเสียชีวิตไปได้หลายปีแล้วล่ะค่ะ
เป็นเซียวของแม่เป็นเซียวคือว่าเป็นเพื่อนได้อท่านผู้ชมนะครับ
แม่นค่ะ เพื่อนเป็นเพื่อนรักของแม่เลยนะคะ
อ่าเป็นเซียว
ค่ะ
อ่า
ฝันว่า
เป็นเซี่ยวแม่
ไปพ้อเพิ่นว่าซั่นไปพ้อเพิ่นเลยเห็นเพิ่นเลยถามว่า
อ่า
เอ้าพ่อแม่นเจ้าบ่ว่าซั่นแม่นว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ก็ฝัน
อืม
โอ้ตี
บ่หลายเด้
อ่า
แม่หมู อืม
อืม
เออพ่อแม่นเจ้าบ่ว่าซั่นแม่นพ่อนี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นละว่าเราเห็นก็เลยไปถามไถ่เพิ่นเป็นจังไดเจ้าอยู่ดีสำบายบ่ว่าซั่นเจ้าคือไปโดนแล้วหัวก็เห็นเพิ่นนี่ล่ะว่าซั่นว่าเพิ่นว่าพ่อสำอยู่ดีสำบายอยู่นาง
อ่า อืม อืม
อืม
อืม
ค่ะบัดนี้อั่นแต่ก่อนเนาะเพิ่นก็มักกึบมักกักแน่เนาะ
มักถอนมักแก้
มักถอนมักแก้
มาถอน
อ่าเพิ่นเพิ่นจะเป็นคนมักถอนมักแก้
เออเอาเออแม่น จ้าก็เลยถามว่าพ่ออยู่พุ่นเขามีให้ขายให้มีขายบ่ล่ะอั่นได้กักได้อั่นแก้บ่ว่าซั่นถามเพิ่นน่ะ
อ่า
เพิ่นก็เลยว่าอุ้ยมีอยู่ตัวนางว่าซั่นเพิ่น
โอ
เว้า
ละว่าน่ะ
้
เว้าคือส่งฝ้าวแต่ท่านผู้ชมเนาะผู้เว้าก็ได้เนาะเออ
เว้าซ่า
เว้าคือส่งอ่าย่านบ่ทันรถนี่แหมเออ
ว่าซั่น แม่หมูก็เว้าเร็วเนาะเพิ่นก็ว่า
เอา
อันมีอยู่นางว่าซั่นพอได้ถอนได้
อืม
ได้ได้แก้อยู่มันมีอยู่บ่มีว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าเอาพ่อเลยว่าจั่งซี้
ก็เลยถามเพิ่นว่าอยู่พุ่นได้ถอนได้แก้บ่
แม่นเพิ่นว่ามีอยู่
อ่า
อืม
เพิ่นว่า
มีวังถอนวังแก้อยู่วังพุ่น
อืมเพิ่นว่ามีอยู่เพิ่นว่านะ
อ่า แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตไปโดนแล้ว
ในความฝัน
ไปโดนแล้ว ตอนเพิ่นเสียชีวิตอายุเพิ่นห้าสิบเจ็ดปีเด้
อ่า เพิ่นอายุห้าสิบเจ็ดปี
โอ
แม่น้พ่อตอนนั้นยังจำได้อยู่ตอนนั้นเพิ่นหาอายุห้าสิบ
อืม โอ้
อืม
เจ็ดปี
เออ
เพิ่นเสียตอนห้าสิบเจ็ด
อ่า
แม่นบัดนี้อั่นก็เลยว่าอั่นพ่อเลยว่าจั่งซี้ก็เลยถามเพิ่น
อ่า
เจ้าบ่ได้ตัวดีแน่บ่เจ้าไปอยู่ทางพุ่นว่าซั่น
เออ
อ่าเดี๋ยว
เพิ่นล่ะเพิ่นล่ะหันมา
โอ้ ถามหาตัวดีฮอตในความฝันตัวเนี่ยอ่า
แม่น ก็บ่รู้ว่าไปจั่งใดเนาะก็เลยว่า
บัดทาเพิ่นหมาน
ได้บ่อันเป็นจั่งใดพ่อเจ้าฝันอ้วนเจ้าได้ตัวดีบ่
อ่า อืม
ได้อยู่นางว่าซั่น
อุ้ย
อ่า อืม
ศูนย์สามเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ศูนย์สาม
บอกเป็นโตเลยบอกแม่หมู
แม่นบอกเป็นโตเลยดิ
เอา
อืมเพิ่นละยิ้มมุ้ยโลดศูนย์สามเด้อนางว่าซั่นเพิ่น
อุ้ย
โอ้
ว่า
เบาเท่า
คือมาตรง
อืม
ตรง
ฝันบ่าวเฒ่าเถอะล่ะบ่าวเฒ่าผู้เฒ่ามัน
เอาเอาอีกแล้วบัด
ผู้เฒ่ามันเขียนเลขศูนย์ให้เด้ศูนย์ซ้อนกันสามวงเด้อท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากตีให้เก้าศูนย์สาม
ค่ะ แต่ว่าก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะ
เออ
อ่า
ก็เว้าสู่กันฟัง
อ่า
แต่ว่าคันว่าสามโต
อ่า
แม่หมูเจ้าหาไส
เป็นนั่นคือเอาหาใส่
เอาผู้ชายเนาะ
โอ
ผู้ชาย้
เป็น
แม่น
ผู้
ไปได้เบิด
ผู้ชาย
แม่นค่ะ
เออ
นะครับ ผู้ชาย ผู้ชายตีเป็นห้าเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า
อืม
แล้วแม่หมูก็จะเอาอายุเพิ่นนำตอนที่เพิ่นเสียชีวิตนั่นอายุห้าสิบเจ็ดปี
อืม เพิ่นอายุ
โอ
เพิ่นอายุห้าสิบ้เจ็ดปี
แม่นจ้ะ
โอ้
โอ้แม่หมูตีใส่
สามตัวก็จะเอาห้าศูนย์สาม
ตีใส่แบบผู้ชายเลยอืม
ห้าศูนย์สามแล้วก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่บอกศูนย์เซรั่มบ่
เอาใส่รถ
ศูนย์ห้าเจ็ดบ่
เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิต
แม่นค่ะ
อืมเนาะเพิ่นเสียชีวิต
เด้ อืม
เสียชีวิตต้องเอาศูนย์ใส่หนาเด้
ศูนย์
ศูนย์ห้าเจ็ดกับห้าศูนย์สาม
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเจ้ขอเว้าแหน่
แม่นจ้ะ
อันไหนเจ๊
ว่า
เพิ่นเพิ่นอันนี้เป็นเก้าก็ได้เดะ
บอครับบอ
เพิ่นยังบ่เฒ่าปานใดเดะตอนเพิ่นเสีย
คนท่านในเฒ่า
บ่
อืม
แม่น
อืม
ที่แม่หมูเว้าสู่เจ้ฟังหั่นแหม
อัน
เออเออเออ
พ่อพ่อแม่แหม
จังว่านั่งไปในรถเพิ่นว่าคือฝันดีแถว
อืม
เพิ่นเว้าสู่แม่ฟังอยู่
ว่าซั่น ผมว่าสิเอาฝันดีก็บ่เอาเว้าให้ เอฟ ซี แหน่ฟังแหน่โอ้ยบ่สั่นฝันบ่ฝันบ่แม่นอย่าไปเว้าสู่เพิ่นฟังเถาะว่าซั่นเพิ่นว่าก็แล้วเอาอ่าก็ลองลองให้เพิ่นหาผู้เพิ่นมักผมว่าสิ
ฝันบ่แม่นคือบ่าวเฒ่าเนาะ
แม่น
หาผู้เพิ่นอยากไปหาสลากกินแบ่งผมคือว่าคือได้มาตรงกันแท้ศูนย์สามน่ะผมว่า
โอ้
เออ
คันว่าแบบนี้เจ้ก็มักคือกันมื้อเช้าก็เว้าสู่แม่ฟังอยู่
เอาเดี๋ยวเบาเท่าเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
ต้มน้ำปลาร้า
เบาอันนี้เอ้าคุณนะใส่น้ำปลาร้า
เอาเพื่อมักนะค่ะผู้ชม
อืม
อันบ่จะได้ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
แม่แม่ มักตัวใดล่ะแม่หมู
เว้าสู่กันฟัง แต่ว่าสำหรับแม่หมูมักมักห้าเจ็ด
อืมมาอายุเพิ่น
มักอายุเพิ่นนะคะ
อ่ะเอาเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้อายุเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แล้วก็ที่เพิ่นบอกนี่คือศูนย์สามตัวเดียว
ศูนย์สามตัวเดียวค่ะ
โอ้เอา
หันมาว่าศูนย์สามเด้อนางว่าซั่นเพิ่นก็ไปเลย
จะแม่นบ่ท่านผู้ชมอ่าหันมาบอกศูนย์สามเลย
ค่ะ แม่นจ้ะ
หันมาห้องบอก
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เบาเท่าเขียนให้แล้วแม่หมูฝันนะครับเพิ่นว่าฝันเห็นเซียวเซียวแม่นะครับผมที่เพิ่นเสียชีวิตไปโดนนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับตอนมันเสียชีวิตอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับเออเราถามเพิ่นเพิ่นบอกศูนย์สามงวดนี้ว่าสั่นเอานะครับผู้ชายแม่หมูเลยว่าเอาหาใส่หาศูนย์สามตาตัวที่เพิ่นบอกนี่ตัวเดียวเอาแม่หมู
แม่นค่ะ
อ่าเห็นบ่ล่ะพี่น้องคือทรงมืด
อ่ะเห็นปะค่ะ
เอามันมืดพี่น้องมาพี่
ยับออกมานี่ก็ได้บ่าวเฒ่า
อ่ะเห็นปะ
บ่ครับผมมาพี่
แจ้งอยู่ค่ะอาก็จันเข้าไป
เอาทายเบิ่งตรงนี้ท่านผู้ชมมันมืดยืนอยู่พุ่นขั้วเจท่านนี่เปิดไฟ <laughs> กำลังจะมืดกำลังมืดมาก
กำลังจกเย็นอุ่นเขา
อ่ะ ไอ้ศูนย์ห้าเจ็ดนี่แม่หมูว่าอายุเพิ่นห้าสิบเจ็ด
แม่นค่ะ
เกิดเลยเอาศูนย์ใส่นะครับเนาะ
จ้ะ
อ่า
แต่ว่าแม่หมูก็มักมักทั้งสามคู่ล่ะศูนย์สามห้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นี่
ฮะ อ่า
มักหมดทั้งสามคู่นี่สามตัวห้าศูนย์สามค่ะ
แม่หมู
แล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ดแค่นี้
ผู้ชายหรือตีหาใส่
แม่นค่ะ
ก็เลยตัดหาศูนย์ให้นำแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะผู้ใดว่าตีว่าจังไดลองเบิ่งไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับความฝันแม่หมูนะครับจะแม่นบ่เพิ่นว่าธรรมดาฝันบ่ค่อยแม่นบ่อยากจะลงให้
จ้ะ ค่ะ
เอฟ ซี ดอก
แม่นค่ะ
เอาเจเฮ็ดหยังไงล่ะ
อูน้ำปลาร้าปลาแดก
ที่จริงว่าจะไอ้กินข้าวเจ้าอยู่พี่น้องแต่ว่า
ข้าวเจ้าก็มี
กับ กับซุปบะเขือบ่าวเฒ่าเรียกว่ากะถ้ากินกับข้าวเหนียวนี่แหละ
อุ่นข้าวเย็น
เออกินครับอันนี้แหละนะครับ
จังเอ็นใหญ่
มื้อนี้ท่านในมืดพี่น้อง <laughs> มื้อนี้น่านมืดเนี่ย
แปลกบ่ติ
เออ
เจ้เข้าบ้านตะเวน
เจเข้าบ้านแต่เป็นธรรมธรรมดา
ฝนมันตก
เจแล้วเขามาคำก็เลยได้ทายคำพี่น้อง นะครับช่วงเย็นนะพี่น้องเด้ออย่าเบื่อกันจะเจอกันที่บ้านเจลอตเตอรี่นะครับผมผู้ลางคนกะ ขันบ่มักกับบ่เป็นหยังได้อพี่น้องบ่ได้ว่ากัน นะครับบ่าวเฒ่ากะมาคุยมาเว้ามาเบิงทายให้เบิง
ค่ะ
นะครับตอนแรกนะครับผม
วิถีชีวิตเนี่ย
กับเพราะวิถีชีวิตนะครับกลับมาจากเดินทางแต่ละมือ
อันนี้ ต้มน้ำปลาร้าใช่ป่ะ
พอแล้วหนู
นะครับกลับมาเดินทางแต่ละมืออ่า นะครับผู้ลางคนก็ว่าอุ้ยอ่าน เจออีกแล้วอ่ะสันพ่อได้มีพ่อได้คุยพ่อได้เว้าเวลาไปนํพี่น้องนะครับไปนั่งคุยกันอยู่หน้าจออะไรมันก็จะเบื่อ นะครับเอาขอบคุณแม่หมูขอบคุณเจลอตเตอรี่ครับผม
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับ